มาครับพี่น้องครับ นี่วันนี้ผัดกะเพราปลาหมึก ใส่หมูสับ ใส่เห็ดพร้อมครับ นี่ครับ อยากอิหยังก็ใส่เอาครับ เมนูเดียว เมนูหลัก เมนูยอดฮิต ผัดกะเพราปลาหมึก ใส่หมูสับครับ แล้วก็ใส่เห็ดพร้อมครับ มาพี่น้องมากินข้าวนำกันครับผม มาครับพี่น้องครับ วันนี้เฮาก็จะมาผัดกะเพราปลาหมึกครับนี่ อันนี้ปลาหมึกครับผม แล้วก็จะมีเห็ด มีเห็ดพร้อมครับ เครื่องเคียงก็จะมีกะเพรา ใส่หมูสับพร้อมหน่อยหนึ่งครับ นี่พริกแกงเรา เดี๋ยวเราไปทำกันเลยครับ จะใส่น้ำมันมะพร้าวครับ นี่ใส่ไปหน่อยหนึ่งครับ บ่ใส่หลายครับ ถ้าให้ร้อน เดี๋ยวเอาพริกแกงลงครับ จะเอาปลาหมึกกับเห็ดลงก่อนครับ ผัดเห็ดกับปลาหมึก ให้น้ำมันออกก่อนครับ ค่อยใส่พริกแกงครับ เราจะทำเหมือนเชฟในยูทูบเขาทำครับ สิได้คือเข้ากันหรอก ผัดให้ปลาหมึกกับเห็ดเข้ากันครับ ครับ ผัดให้น้ำมันแห้งครับ ครับ ก็เอาหมูตามไปแล้วครับ ใส่พริกแกงครับ ลดไฟลงหน่อยหนึ่งครับ